มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โบ๊ะบ๊ะขั้นสุด วางเองเจ็บเอง ทหารกัมพูชาพลาดโดนทุ่นระเบิดตัวเอง 5 สิงหาคม 2568 ท่านเปาได้โพสต์เฟซบุ๊กรายงาน ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย หลังเหยียบกับระเบิดที่ฝ่ายตนเองวางเอาไว้บริเวณปราสาทตาควาย และมีทหารกัมพูชาบาดเจ็บหลายราย จนต้องขอความช่วยเหลือจากทหารไทยให้เข้าช่วยกู้ระเบิดอย่างเร่งด่วน ก่อนหน้านี้ 31 กรกฎาคม 2568 กองทัพกัมพูชาได้วางทุ่นระเบิด ชนิด PMN 2 รอบปราสาทตาควาย แนวเขตแดนไทยกัมพูชา ซึ่งก่อให้เกิดอันตรายแก่ทหารไทยในพื้นที่ กัมพูชาได้ลอบวางทุ่นระเบิดชนิด PMN 2 รอบปราสาทตาควาย เหตุการณ์นี้ทำให้มีทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการเหยียบทุ่นระเบิดดังกล่าว ขณะที่ฝั่งกัมพูชาเองก็เจ็บตัวฟรีจากกับดักที่ตัวเองวางไว้ เพราะเหมือนจะจำไม่ได้ว่าวางกับดักไว้ตรงไหนบ้าง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ